maquid Entertainment CG ช่อง 7 ขอเชิญคุณสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีเข้าสู่รายการเมนูมาควิสเมนูมาควิสที่เจชื่อเรื่องไม่ตรง ก็เมนูที่เราจะทำในวันนี้ครับ ชื่อซุปเนื้อคน วัสดุอุปกรณ์ก็มี 1 แก้ว 2 ก็เป็นพวกเนื้อไก่เนื้อหมู เนื้อปลาวาฬเนื้อที่ 3 ก็คือน้ำนะครับ และอย่างสุดท้ายก็คือ ตะเกียบคู่นี้นี่เอง วิธีการทำครับขั้นแรกคือเอาเนื้อมาเลยฉีกออกในลักษณะนี้ครับเอาเนื้อใส่ในแก้ว ให้หมดหมดแล้วนี่หว่าเติมน้ำลงไปให้เป็น 3.5 ส่วน 4 ของแก้วครับ อันนี้เลยไปเป็น 3.5 ส่วน 7 ไม่เป็นไรครับ ถือว่ายกโทษให้ ทิ้งไว้ 4 นาที แล้วเราเอาตะเกียบมา ทำการ คนครับ ทีนี้ซุปเนื้อคนของเราก็สำเร็จเรียบร้อยไปแล้ว เนื้อคนนี่มีสารอาหารที่ดีกว่าพวกเนื้อหมูเนื้อไก่อะไรเงี้ยครับเพราะว่าคนได้กินแต่ สิ่งของดีๆ เราจะเห็นหนังทั่วไปที่เขาเอาเนื้อคนมากินก็เพราะว่ามันอร่อยจะมีความมันนุ่มหอมอยู่ในตัวแล้วก็ มีสารอาหารที่ดีมากๆเลย เพราะว่าบางคนกินดีกว่าเราอีกครับ <laughs> ไอรายการ เมนูมาควิสเมนูมาควิสที่เขียนผิดนี่ก็ จบ <laughs> จบรายการเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ